อ่ะมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าแขนเสื้อกัน เนี่ยเข้าแขนเสื้อ อันนี้วงแขนที่ตัวเสื้อนะคะ เราจะพับเอาตะเข็บใต้ท้องแขนกับใต้ท้องแขน มาชนกันอย่างนี้ นะ เราก็จะหา อย่างนี้นะคะลูก แล้วก็หากึ่งกลางบ่าใหม่ อันนี้คือวิธีการเข้าแขนเสื้อนะคะ หลังจากนั้นนะคะลูก เราก็จะเอาแขนเสื้อของเราเนี่ยนะ เราจะต้องรีดพับปลายแขนแล้วก็เย็บปลายแขนให้เรียบร้อย นะจ๊ะ ต้องเย็บปลายแขนให้เรียบร้อยก่อนนะ มา เย็บปลายแขนกัน อ่ะ มาค่ะ เราก็จะเย็บปลายแขนก่อน เย็บชิดริม หลังจากนั้นจ้า เราก็จะเอามุมเนี้ยค่ะ ลูกมุมขีบ กับมุมขีบมาชนกัน เอาด้านถูกกับอันนี้ด้านผิดนะ เนี่ยด้านผิดนะ อันนี้คือด้านถูกนะ เอาด้านถูกกับด้านถูกมาชนกันทำแล้วให้ตะเข็บ มันอยู่ด้านนอก นะคะ คราวนี้เวลาที่เราจะเย็บแขนเสื้อเนี่ยนะคะ เทคนิคมันก็มีอยู่ว่าเราต้องเอาตัวเสื้อไอ้แขนเสื้อไว้ข้างล่าง ตัวเสื้อไว้ด้านบน อันนี้เราล็อกกลางไว้ก่อน หลังจากนั้นเราจะไล่ค่ะ ไล่ดูว่าแขนเราโอเคไหม อันนี้โอเคเท่ากันเป๊ะๆนะคะ เราก็จะเริ่มเย็บโดยประมาณ1เซนที่เราเผื่อไว้ เราก็จะเย็บ ตัวเสื้อ อยู่บน แขนเสื้ออยู่ล่าง นะคะ เย็บแบบนี้เลย ใครไม่ถนัดก็เนาไว้ก่อนเนาะ เพื่อความ <laughs> ชัวร์ พอมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เราก็เอา ตะเข็บวงแขนเสื้อ ไปพันริมก่อน นี่ เราจะได้แบบนี้เนาะ อันนี้เป็นตรงนี้เป็นแขนเสื้อ ตรงนี้เป็น ด้านนี้เป็นตัวเสื้อ พลิกออกมาด้านนอกค่ะ ลูกดูความเรียบร้อย นี่ เห็นไหม นี่จะเรียบๆอย่างนี้เนาะ เราก็จะดูความเรียบร้อยของมันก่อนที่เราจะเข้าข้าง นี่นะ นี่นะ เรียบๆอย่างนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกเราก็ อันนี้เราไปพันริมก่อนนะ อย่าลืม หลังจากนั้นนะคะ ลูกเราก็จะจับรักแร้ให้เท่ากัน ปลายแขนให้เท่ากัน นะ จับรักแร้เท่ากัน ปลายแขนให้เท่ากัน เย็บจากชายเสื้อจนถึง ปลายแขนเสื้อ ประมาณ1เซน เสร็จแล้วก็เอาส่วนนี้ค่ะลูกไปพันริมก่อนพับชาย เราก็จะได้ นี่แขนเสื้ออย่างนี้เนาะนี่ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้ อันนี้เราจะพับปกออกมา ปกก็ทำครึ่งเดียวค่ะลูก มันก็กระดกกระเดกนิดหน่อย นี่เนาะ เสร็จแล้วขั้นตอนวิธี การเย็บแขนเสื้อ การเย็บปก แล้วเจอกันนะคะ